สวัสดีค่ะสำหรับ EP นี้นะคะในการถ่ายทำวิดีโอโฆษณานะคะ เราเลือก product ที่เป็นมาม่ารสเป็ดพะโล้มาถ่ายทำนะคะ จริงๆอะค่ะเป็นโจทย์จากครีเอทีฟนะคะว่าคือจะถ่ายทำมาม่ายังไงนะคะ ให้มันเหมือนกับมาม่าหน้าซองนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็ลองมาลองถ่ายทำกันดูนะคะ โดยที่คลิปนี้นะคะเราไม่ได้รับการจ้างวานหรือสปอนเซอร์จากเจ้าของสินค้าแต่อย่างใดนะคะ เราแค่อยากจะลองมาทำ test ถ่ายกันดูนะคะ ด้วยอุปกรณ์และทักษะที่เรามีนะคะ เราไม่ได้มี food stylist นะคะ ไม่ได้มี prop master มาช่วยในงานนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็ลอง adapt จากสิ่งที่เราเคยเรียนรู้นะคะ แล้วลองมาปรับใช้กันนะคะ เริ่มแรกนะคะในการทำวิดีโอโฆษณาทั้งหมดนะคะ เราก็เริ่มต้นด้วย process ที่เรียกว่า pre-production นะคะ ก็คือพูดง่ายๆคือต้องมี storyboard ต้องมีมุมกล้องนะคะ ต้องมีรายละเอียดว่าเราจะถ่ายช็อตไหนนะคะบ้างนะคะ แล้วก็คุยกันในทีมให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะในขั้นตอนที่ยังเป็น pre-production นะคะ เราก็ต้องหาของหาอุปกรณ์นะคะ ด้วยที่วันนี้นะคะเป็นมาม่ารสเป็ดพะโล้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะตามปกที่เราเห็นนะคะ มันก็จะมีทั้ง เส้นมาม่าอยู่ในชามนะคะ สีขาวนะคะ จะมีเป็ดนะคะมาเป็นพ็อปตัวประกอบที่อยู่ในชามนะคะ แล้วก็จะมีพริกนะคะ มีต้นหอมนะคะ แล้วก็จะมี เขาเรียกว่า เขาจะเรียกว่าเห็ดหอม ซึ่งนะคะก็คืออันนี้ก็คือพ็อปที่มันอยู่กับหน้าซองนะคะ ซึ่งเราก็ไปหาอุปกรณ์มาทั้งหมดแล้วหาวัตถุดิบมาเพื่อจะทำตามหน้าซองนะคะ ซึ่งสำหรับวันนี้นะคะซีนที่ยากที่สุดนะคะ จะเป็นซีนที่เปิดฝาออกมาแล้วจะกลายเป็นโอ้มาม่าที่แบบน่าทานมากภาพตรงปกเดียวกับหน้าซองเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะซีนนี้นะคะจะกินเวลาเราค่อนข้างเยอะนะคะ ด้วยความที่มันเหมือนเราต้องมาทำ cooking สำหรับมาถ่ายทำค่ะ ซึ่งการถ่ายทำนะคะ การถ่ายทำที่เป็นพวกแบบ food shot นะคะ หรือว่าจะเป็นเครื่องดื่มนะคะ หรือการทำอาหารนะคะ เราอาจจะบอกลูกค้าเสมอนะคะว่าถ้าอยากให้ได้ภาพที่มันสวยมากนะคะ เราต้องการทำงานร่วมกับ Food Stylist นะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ มันทำให้ลูกค้ามีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ แต่ว่ามันจะทำให้อาหารนะคะที่เราจะถ่ายทำในเมนูนั้นนะคะ มันออกมา perfect ไร้ที่ติมากนะคะ ซึ่ง Food Stylist เขามีหน้าที่ในการทำอาหารนะคะ เพื่อเป็นภาพในการโฆษณา นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเขาจะมี process มีขั้นตอนอะไรที่มันจะสามารถทำให้อาหารจานนั้นนะคะ มันอยู่ได้นาน มันคงอยู่ได้สวยนะคะ มันสามารถทำให้เราถ่ายทำซ้ำๆได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องมานั่งทำอาหารจานใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ อย่างเช่นนะคะ เทคนิคอย่างวันนี้นะคะ เส้นปกติเราทำอาหารนะคะ เราทำมาม่าเราเอามาม่าใส่ในชามใช่ไหมคะ เทน้ำร้อนปุ๊บ ทีเนี้ยเส้นมาม่าเนี่ยมันก็จะจมไปกับน้ำ มันไม่ได้พูนขึ้นมาตามภาพที่มันสวยงามตามภาพหน้าปกนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่เราจะต้องมาทำตรงนี้นะคะ ก็คือเราก็จะเอาชามนะคะ ชามเล็กๆนะคะ มาซ้อนในชามที่เราจะใช้ถ่ายทำอะค่ะ เพื่อโปะไว้ก่อน แล้วเราค่อยเอาเส้นนะคะ ที่เราลวกเสร็จแล้วอะค่ะ มาใส่ลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะมันก็จะไม่จมอยู่ข้างล่างเวลาที่เราเติมน้ำลงไปอะมันเหมือนน้ำอะมันก็จะอยู่ใต้ชามของชามนั้นอีกทีหนึ่งอะค่ะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆนะคะ ที่สามารถจะทำให้เส้นอะมันไม่จมลงไปกับน้ำแบบนั้นได้นะคะ แล้วก็สำหรับเส้นนะคะ วันนี้ในการที่เราลวกเส้นนะคะ ภาพเนี่ยในการที่เราถ่ายออกมาได้สวยงามมันต้องเป็นเส้นที่ไม่สุกเกินไปนะคะ จริงๆบางทีเส้นมันอาจจะดิบเกินไปด้วยซ้ำสำหรับที่จะรับประทานนะคะ แต่เอามาถ่ายทำแล้วมันสวยกว่านะคะ เราก็จะลวกเส้นที่มันแบบยังไม่สุกมากนะคะ เพื่อมาใช้ในการถ่ายทำนะคะ ส่วนเป็ดค่ะ ด้วยความที่มันเป็นเป็ดพะโล้ใช่ไหมคะ แต่ว่าภาพอะค่ะมันเป็นเป็ดย่าง เราก็เลยเป็ดย่างมาตามปกนะคะ ซึ่งเป็ดย่างนะคะเราก็ด้วยความที่เราไปซื้อมาอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ได้สามารถบอกเขาได้ว่าหั่นยังไงให้มันสวยมากอะไรเงี้ยค่ะ เราอาจจะโดนคนสับเป็ดเอามีดฟันหัวเราได้นะคะ ถ้าเราเรื่องมากขนาดนั้นนะคะ เราก็ต้องนำเป็ดที่ได้นะคะมาตกแต่งเองนะคะ โดยการตกแต่งในวันนี้นะคะ ซึ่ง มันไม่มีอันไหนชิ้นไหนที่มันจะ perfect ได้ 100% นะคะ เราก็ต้องเอาชิ้นนะคะมาแล้วก็เป็ดมันต้องมาพร้อมกับหนังนะคะ มันจะได้ดูน่าทานนะคะ เพราะฉะนั้นหนังเนี่ยเราจะทำยังไงให้มันดูน่าทานไปกับเป็ดนะคะ พูดง่ายๆคือ1เนี่ยลอกนะคะ ชิ้นเป็ดชิ้นนั้นนะคะ ลอกหนังออกมาก่อนเลย ซึ่งหนังมันจะมี layer 2 layer ค่ะ เราต้องลอก layer ที่มันหนาๆแบบขาวๆออกไปที มันต้องเป็นหนังที่มันแบบหนังบางๆนะคะ แล้วก็ค่อยเอามาติดกับเนื้ออีกที โดยการที่เราติดกับโดยใช้กาวตาช้างนะคะ ติดมันลงไปเลยนะคะ มันก็จะได้เป็นเป็ดที่มันดูค่อนข้างสวยเกินจริง ซึ่งจริงๆแล้วถ้า food stylist ทำนะ มันจะสวยยิ่งกว่านี้อีกนะคะ อันนี้เราก็ทำตามอุปกรณ์ที่เรามีนะคะ แล้วก็ลองว่ามันจะเป็นแบบนี้ได้หรือเปล่านะคะ อันนี้ก็คือส่วนต่างๆนะคะ หอมเหมือนกันเห็ดหอมนะคะ เราก็ต้องหั่น ให้สวยก่อนที่จะเอาไปลวกนะคะ แล้วก็จะไม่ลวกลงในน้ำเดือดมากนะคะ เพราะมันจะเละเกินไปเลยค่ะ อันนี้มันก็จะเป็นเทคนิคกิมมิคเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับที่จะมาแต่งหน้าตาอาหารนะคะ ให้มันสวยโอเวอร์มากเกินจริงนะคะ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้สำหรับซีนที่รู้สึกว่าเป็นซีนที่ยากที่สุดนะคะ ซึ่ง Angle ที่เราจะถ่ายทำในวันนี้นะคะ เราจะมีทั้งหมด 2 Angle นะคะ ก็คือมุม top นะคะ แล้วก็มุม side ข้างปกตินะคะทำไมต้องชอบใช้มุม top และมุม side นะคะ รู้สึกว่ามันเป็นมุมที่เล่าถึงแบบการแบบอาหารที่น่าทานได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะชอบใช้ 2 มุมนี้นะคะ ที่เป็นมุมประจำในการที่เราจะใช้ถ่ายทำนะคะ และนี่นะคะก็จะเป็น Storyboard นะคะที่เราได้วาดไว้นะคะ ซึ่งมันก็จะมี scene ต่างๆ ที่เรากำหนดไว้แล้วว่าจะเป็นมุม top หรือมุม side นะคะ ต่อไปนะคะอย่างจะมี scene อีก scene หนึ่งนะคะ ที่เป็น scene หัก มาม่านะคะ หักตัวสินค้านะคะ ออกครึ่งหนึ่งแล้วก็โยนใส่ชามนะคะ ซึ่งถ้าเราหักในชีวิตจริงที่เราหักกินเลยเนี่ย แน่นอนว่ามันจะแตกแบบแล้วมันก็จะไม่สวยงามนะคะ เทคนิคเล็กๆนะคะ ก็คือเราจะแบบหั่นมันไว้ก่อนนะคะ ให้มันเกือบขาดสนิทนะคะ แล้วก็ค่อยแกล้งทำมาเป็นหักหน้ากล้องแบบนี้นะคะ มันก็จะได้การหักที่สมบูรณ์แบบและสวยงามค่ะ แล้วก็อย่าง scene ที่เราต้องถ่าย Product Shot นะคะ ซึ่ง Product Shot เนี่ยบางอันเนี่ยบางสินค้านะคะ รวมถึงสินค้าในวันนี้ด้วยนะคะ มันจะมีความเงานะคะ เพราะฉะนั้นน่ะเวลาที่เงาแล้วมันสะท้อนกับกล้องสะท้อนกับไฟอะค่ะ มันจะเกิด reflect ที่สินค้าแพ็คสินค้านะคะ ข้อที่เราแก้กันประจำเลยนะคะ โดยที่เราได้ความรู้มาเหมือนกันนะคะ อันนี้เราไม่ได้จะ tie-in สินค้าแต่อย่างใดนะคะ คือใช้สเปรย์เลโซนานะคะ ในการพ่นทับที่สินค้าหรือสิ่งที่เราต้องการจะลบ reflect ออกก่อนนะคะ แล้วเราก็จะถ่ายทำนะคะ พอเราถ่ายทำเสร็จนะคะ แพ็คหรือทุกอย่างตรงที่มันเกิด reflect อ่ะ มันก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะ เราไม่ได้รับการสปอนเซอร์นะคะ แต่มันใช้แล้ว work มากนะคะ ซึ่งคิดว่าหลายกองถ่ายน่าจะติดกันนะคะ ก็คือต้องเป็นเลโซนาเท่านั้นด้วยนะคะ แล้วก็ต้องเป็นกลิ่นนี้ด้วยนะคะ มันก็จะลบ reflect ได้อย่าง perfect มากนะคะ แล้วถ้าสมมุติเป็นวันที่ถ่ายทำนะคะ ลบ reflect มากๆนะคะ เราก็จะได้กลิ่นเลโซนานะคะ หอมตลบอบอวนกันค่ะ แล้วสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และช่วยกด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ก็จะได้ดูคลิปหรือมีเทคนิคเกี่ยวกับการถ่ายทำโฆษณานะคะ ได้ดูก่อนใครนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากดูเทคนิคเกี่ยวกับการถ่ายทำโฆษณา หรือการใช้มุมกล้องต่างๆ เพิ่มมากขึ้นนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ที่ช่องของเรานะคะ ก็คือ Storyboard Thailand นะคะ หรือสามารถคลิกตามนี้ได้เลยค่ะ